สวัสดีครับผมอู่ร้านไจแอ้นท์ ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3นะครับจะพามาอัปเดตสต็อกยางนะครับยางใหม่ยางถอดป้ายแดงนะครับเดี๋ยวพามาดูตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น Bridgestone ครับ Bridgestone เป็นเบอร์165อันนี้เป็น175ก่อนนะครับ175 65 R14 นะครับตัวนี้ สัปดาห์30ปี24นะครับ Bridgestone นะครับตัวนี้ถอดจากรถใหม่ป้ายแดงที่โชว์รูมนะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับสี่เส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับ สภาพใหม่ๆสวยๆตัวนี้ สี่เส้นอยู่ที่ 5,500 บาทครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อยครับสำหรับใส่รถเก๋งขอบ14นะครับรถเก๋งอีโคคาร์ตัวต่อไปเป็น165 65 R14 นะครับ165 65 R14 ตัวนี้สัปดาห์36ปี24นะครับถอดป้ายแดงนะครับ Bridgestone สภาพใหม่เหมือนกันนะครับถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับสี่เส้นตุ่มหน้ายาง ยังอยู่นะครับสภาพใหม่มากๆตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ175 65 14 5,500 165 65 14อยู่ 5,000 บาทแล้วก็มี Bridgestone 1215 70 15นะครับใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้ครับ215 70 15ตัวนี้ ยางปลายปี23นะครับยางปลายปี23เป็นยางถอดจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ตัวนี้มีเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาจัดโปรราคาเด็ดๆให้นะครับตัวนี้ นี่ครับมีหลายชุดเลยครับสี่เส้นอยู่ที่ 7,500 บาทครับ 7,500 บาทนะครับ215 70 15ปลายปี23นะครับเนื้อยางยังใหม่นิ่มๆนะครับถ้าปี24อยู่ 9,000 บาทนะครับปี24อยู่ 9,000 บาท ปลายปี23อยู่ 7,500 บาทนะครับ ก็มาเลือกกันดูนะครับนี่ครับมีเพียบเลยนะ215 70 15ถอดป้ายแดงครับสภาพใหม่ๆทุกชุดทุกเส้นนะครับเนี่ยครับ ตุ่มสีหน้ายางยังอยู่นะครับสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับ แล้วก็มี265 65 17นะครับถอดป้ายแดง Bridgestone Dueler HT 684นะครับสำหรับใส่รถตัวสูงขอบ17นะครับ Dueler HT 684ตัวนี้ปี23นะครับสัปดาห์35ปี23ถอดจากรถใหม่ป้ายแดงที่โชว์รูมนะครับตุ่มหน้ายาง ยังอยู่ชัดๆนะครับเนื้อยางยังนิ่มๆนะครับใช้ได้อีกนานนะครับ มันไม่ได้เสื่อมสภาพเหมือนยางที่ใส่รถแล้วไปวิ่งไปใช้นะครับอันนี้ยางถอดจากรถค้างสต็อกนะครับตัวเนื้อยางยังนิ่มๆนะครับใช้ได้อีกนานนะครับตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ265 65 17นะครับ สัปดาห์35ปี23 12,000ราคาไม่แพงนะครับใช้ได้อีกนานครับแล้วก็มี265 70 16นะครับ ปี23นะครับปี23สัปดาห์31ปี23ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมเหมือนกันนะครับนี่ครับสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับ ตัวนี้ก็สี่เส้นอยู่ที่ 12,000 บาทเหมือนกันครับ 12,000 บาทแล้วก็มี ขอบ18 Bridgestone 265 60 18นะครับ265 60 18ตัวนี้ก็ปี23นะครับ ปี23เป็นยางปี23ถอดจากรถใหม่ป้ายแดงที่โชว์รูมนะครับนี่ใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับ นี่ครับสี่เส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับ ตัวนี้ สี่เส้นอยู่ที่ 15,000 บาทครับ 15,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ต่างจังหวัดจะส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีล้อไททันนะครับล้อไททัน ราคาไม่แพงนะครับปาเจโร่โทรมาสอบถามได้นะครับ ปาเจโร่ไททัน17นะครับ มีหลายชุดหลายตัวนะครับ จะพาไปดูล้อป้ายแดงกัน ล้อป้ายแดง มีตัวนี้มีรีโวนะครับรีโวประกอบกับยาง Dunlop 205 R16 นะครับสำหรับใส่ วีโก้รีโวได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น AT 20ปลายปี 23 นะครับ ปลายปี 23ถอดจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ตุ่มชัดๆเลยนะครับ ตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีล้อฟอร์ด Next Gen นะครับ ตัวนี้ ปลายปี 24 นะครับยางปลายปี 24 ติดยาง Bridgestone ครับ255 70 17ครับล้อฟอร์ดใส่กับฟอร์ดตัวเก่าก็ได้นะครับ ที่เป็น T6 ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับ แล้วก็มี หลายชุดเลยครับ นี้ปี 25 ปี 25 อยู่ที่ 18,500นะครับ ปี 25 18,500นะครับ แล้วก็มี ปาเจโร่นะครับปาเจโร่ก็มี2สีอันนี้เดี๋ยวจัดให้ราคาพิเศษเลยครับ มีหลายชุดนะครับปาเจโร่ ใส่กับไททันก็ได้นะครับ หรือว่าปาเจโร่ตัวเก่าก็ได้นะครับ แล้วก็มีล้อ MU-X นะครับ MU-X ตัวนี้ 36,000 บาทนะครับ MU-X ติดยาง Bridgestone 265 50 20นะครับ265 50 R 20นะครับ สัปดาห์ 36 ปี 24 นะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับล้อ MU-X ใส่กับ D-Max ก็ได้นะครับ ใส่กับ MU-X ก็ได้นะครับ MU 7ก็ใส่ได้ 36,000 บาท สามารถนำล้อเก่ามา turn เป็นส่วนลดได้นะครับ แล้วก็มีพวกโปรโมชั่นยางใหม่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพามาดูตัวนี้ก่อน 265 60 18 Bridgestone ปี 25ยางใหม่ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับผม ตัวนี้เป็น Dunlop AT5 265 60 18 ตัวนี้ปลายปี 24 นะครับ ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่16,500 บาทนะครับ 255 60 18 Bridgestone Dueler HT 684 ตัวนี้เป็นยางใหม่ปี 23 นะครับยางใหม่ตกปี 23 ตัวนี้อยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี โยโกฮาม่า265 60 18 นะครับ ตัวนี้ยางปี 24 นะครับยางใหม่ ตัวนี้สี่เส้น 16,500 บาทนะครับผม แล้วก็จะมี คอนติเนนตัลนะครับ265 70 16นะครับ265 70 16 ตัวนี้ยางปลายปี 24 นะครับ ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาท Dunlop 255 70 16นะครับ255 70 16ใส่รถตัวสูงขอบ16ตัวนี้ยางปี24นะครับตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 9,900 นะครับ 9,900 มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ แล้วก็มี Dunlop AT5 265 70 16นะครับตัวนี้ยางใหม่ปี25ครับยางใหม่ ปี25ตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 12,600 บาทนะครับ 12,600 บาทนะครับ255 70 16 Bridgestone ตัวนี้ยาง ปี23นะครับสัปดาห์21ปี23ตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 10,500 บาทนะครับ 10,500 บาทนะครับ Bridgestone 255 70 16ปี23 10,500นะครับแล้วก็มี Continental 265 65 17ตัวนี้ยางปลายปี24อยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาท Dunlop AT 22 265 65 17ใส่รถตัวสูงขอบ17นะครับตัวนี้อยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาท ตัวต่อไป Lenso Phoenix นะครับ265 60 18ใส่รถ ตัวสูงขอบ18ได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้ลายสวยๆนะครับ Lenso Phoenix ยางปี25นะครับยางปี25ตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 13,200 บาทนะครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อย Dunlop AT 25 265 60 18ตัวนี้เป็นตัวหนังสือขาวนะครับเป็นตัวเดียวครับที่ติด Revo Rocco มานะครับตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 19,500 บาทครับยางปี25นะครับ แล้วก็จะมี Dunlop PT 3นะครับตัวนี้เป็นตัวเดียวกันที่ติด Fortuner TRD มาครับ265 50 20ตัวนี้ยางปลายปี24นะครับ4เส้น 16,500 บาทนะครับ4เส้น 16,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเป็น Dunlop 255 60 18ตัวนี้จำราคาไม่ได้นะครับเดี๋ยวโทรมาถามอีกทีแล้วกันครับแล้วก็รถกระบะตัวเก่าขอบ15นะครับรถกระบะตัวเก่าขอบ15ที่เป็น255 70 15นะครับพวก Sport Rider Tiger หรือว่า Vigo ตัวเก่านะครับ ที่เป็น255 70 15ใส่ตัวนี้แทนได้เลยนะครับ39.5 15ครับ Dunlop นะครับตัวนี้เป็นลายดอก AT5 นะครับเป็นตัวหนังสือขาวนะครับ นี่นะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับยางปลายปี24 4เส้นอยู่ที่ 11,200 บาทนะครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคก็ นี่215 60 16 ดันลอปตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 9,900 บาทครับ 9,900 บาทยางปลายปี 24 นะครับ ใส่กับรถเก๋งใหญ่นะครับ พวกแคมรี่แอคคอร์ดนะครับ ก็จะเป็นไซส์นี้ครับ 215 60 16 นะครับ ตัวนี้ใส่ได้เลย4เส้น 9,900 นะครับ 195 65 15 ยาง ปลายปี 24 ตัวนี้4เส้นอยู่ 7,500 บาทครับ 7,500 บาท ตัวต่อไป Bridgestone 185 60 15 นะครับ EP 150 ตัวนี้ ยางปี 24 นะครับ ยางปี 24 เป็นยางใหม่ ตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาท ตัวต่อไปคินโต 185 60 15 นะครับ คินโต 185 60 15ตัวนี้ยางปี 24 นะครับ4เส้นอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไป เดตัน185 60 15 นะครับ ตัวนี้ใส่รถเก๋งนะครับ พวกแจ๊สวีออสยาริสนะครับ ตัวนี้ยางปี 25 4เส้นอยู่ที่ 6,600 บาทนะครับ 6,600 บาท ตัวต่อไป 185 65 15ดันลอป EC 300 ตัวนี้จะมี 185 60 15 กับ 185 65 15 นะครับ ราคาเดียวกันยางปี 25 4เส้น 7,500 บาทนะครับผม ก็สนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามนะครับ 0846923892 นะครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะเดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม นี่ก็จะเป็นพวกยางซิ่งนะครับคินโตะนะครับแลนเซล นะครับสำหรับกระบะซิ่งโทรมาสอบถามได้ครับ ราคาไม่แพงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมีตัวไหนยังไม่ได้ อ่ะโอเค Maxxis AT 700 265 70 16 ตัวนี้ก็ใช้ทนมากๆครับ4เส้นอยู่ที่ 12,600 บาทครับ 12,600 บาท Maxxis AT 700 XCD ยางบรรทุกขอบ 15 โทรมาสอบถามได้นะครับผม โอเค ขอบ 20 ขอบ 10 ขอบ 18 วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสนใจก็โทรมาสอบถาม 0846923892 ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3 ครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ